โกธนาสูตร ว่าด้วยผู้มักโกรธย่อมได้ธรรม7ประการ ภิกษุทั้งหลาย ธรรม7ประการนี้เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มักโกรธ ธรรม7ประการเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย คนผู้เป็นข้าศึกกันในโลกนี้ ย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็นข้าศึกกันอย่างนี้ว่า ขอให้บุคคลผู้นี้พึงมีผิวพรรณทรามเถิดหนอ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข้าศึกกัน มีผิวพรรณงาม ภิกษุทั้งหลาย คนผู้มักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำย่ำยีแล้ว แม้จะอาบน้ำ ไล้ทา ตัดผม โกนหนวด นุ่งผ้าขาวสะอาดแล้วก็ตาม แต่ถูกความโกรธครอบงำแล้ว ย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นธรรมข้อที่หนึ่ง เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มักโกรธ อีกประการหนึ่ง คนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมปรารถนาต่อคนที่เป็นข้าศึกกันอย่างนี้ว่า ขอให้บุคคลผู้นี้พึงนอนเป็นทุกข์เถิดหนอ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข้าศึกกันนอนเป็นสุข ภิกษุทั้งหลาย คนผู้มักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำย่ำยีแล้ว แม้จะนอนบนบัลลังก์อันลาดด้วยพรม ลาดด้วยผ้าขนสัตว์ ลาดด้วยผ้าทอเนื้ออ่อน ลาดด้วยเครื่องราชอย่างดี ทำด้วยหนังชมด มีผ้าดาดเพดาน มีหมอนหนุนที่มีสีแดงทั้งสองด้านก็ตาม แต่ถูกความโกรธครอบงำแล้ว ย่อมนอนเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นธรรมข้อที่สอง เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มักโกรธ อีกประการหนึ่ง คนเป็นข้าศึกกัน ย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็นข้าศึกกันอย่างนี้ว่า ขอให้บุคคลผู้นี้อย่ามีความเจริญเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมไม่ยินดี ให้คนที่เป็นข้าศึกกัน มีความเจริญ ภิกษุทั้งหลาย คนผู้มักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำย่ำยีแล้ว แม้จะถือเอาสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ก็สำคัญว่า เราถือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ แม้ถือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็สำคัญว่า เราถือเอาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ธรรมเหล่านี้ อันเป็นธรรมที่เป็นข้าศึกแก่กันและกัน อันคนผู้มักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำถือเอาแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความชิบหาย มิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นธรรมข้อที่สาม เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มักโกรธ อีกประการหนึ่ง คนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็นข้าศึกกัน อย่างนี้ว่า ขอให้บุคคลผู้นี้อย่ามีโภคะเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข้าศึกกัน มีโภคะ ภิกษุทั้งหลาย คนผู้มักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำ ย่ำยีแล้ว แม้จะมีโภคะที่ตนหามาได้ ด้วยความขยันหมั่นเพียร สั่งสมได้ด้วยกำลังแขน อาบเหงื่อต่างน้ำ เป็นของชอบธรรม ได้มาโดยธรรม พระราชาทั้งหลาย ย่อมลิบโภคะของคนขี้โกรธ เข้าพระคลังหลวง ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นธรรมข้อที่สี่ เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิง หรือชายผู้มักโกรธ อีกประการหนึ่ง คนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมปรารถนาตอบคนผู้เป็นข้าศึกกันอย่างนี้ว่า ขอให้บุคคลผู้นี้อย่ามียศเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข้าศึกกันมียศ ภิกษุทั้งหลาย คนผู้มักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำ ย่ำยีแล้ว แม้จะได้ยศมาเพราะความไม่ประมาท ก็เสื่อมจากยศนั้นได้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นธรรมข้อที่ห้า เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มักโกรธ อีกประการหนึ่ง คนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็นข้าศึกกันอย่างนี้ว่า ขอให้บุคคลผู้นี้อย่ามีมิตรเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข้าศึกกันมีมิตร ภิกษุทั้งหลาย คนผู้มักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำ ย่ำยีแล้ว แม้เขาจะมีมิตรอมาตย์ ญาสาโรหิต มิตรอมาตย์ ญาสาโรหิตเหล่านั้น ก็เว้นเขาเสีย ห่างไกล ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นธรรมข้อที่หก เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มักโกรธ อีกประการหนึ่ง คนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็นข้าศึกกัน อย่างนี้ว่า ขอให้บุคคลนี้เมื่อตายไป พึงเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคนที่เป็นข้าศึกกัน ย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข้าศึกกัน ไปสุคติ ภิกษุทั้งหลาย คนผู้มักโกรธ ถูกความโกรธครอบงำ ย่ำยีแล้ว ย่อมประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ครั้นตายไป ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นธรรมข้อที่เจ็ด เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธ ภิกษุทั้งหลายธรรม7ประการนี้แล เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มักโกรธ คนมักโกรธ มีผิวพรรณทราม ย่อมนอนเป็นทุกข์ ถือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้แล้ว กลับปฏิบัติสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ ทำปาณาติบาตด้วยกายและวาจา ย่อมถึงความเสื่อมทรัพย์ ผู้มัวเมาเพราะความโกรธ ย่อมถึงความไม่มียศ ญาติ มิตร และสหาย ย่อมเว้นคนมักโกรธเสียห่างไกล ความโกรธทำให้เกิดความพินาศ ทำจิตให้กำเริบ คนผู้โกรธย่อมไม่รู้สึกภัยที่เกิดมาจากภายในนั้น คนโกรธย่อมไม่รู้อรรถ ไม่เห็นธรรม ความโกรธครอบงำนรชนในขณะใด ความมืดมนย่อมมีในขณะนั้น คนผู้โกรธย่อมก่อกรรมที่ทำได้ยาก เหมือนทำได้ง่าย ภายหลังเมื่อหายโกรธแล้ว เขาย่อมเดือดร้อนเหมือนถูกไฟไหม้ คนผู้โกรธย่อมแสดงความหงุดหงิดก่อน เหมือนไฟแสดงควันก่อน เมื่อใดความโกรธเกิดขึ้น และมานพกำลังโกรธ เมื่อนั้นหิริโอตตัปปะย่อมไม่มี และคำพูดก็ไม่น่าเคารพ คนที่ถูกความโกรธครอบงำ ย่อมไม่มีที่พึ่งแม้แต่น้อยเลย กรรมใดอันให้เกิดความเดือดร้อน อันห่างไกลจากธรรมทั้งหลาย เราจักบอกกรรมเหล่านั้น เธอทั้งหลายจงฟัง กรรมนั้นไปตามลำดับ คนโกรธฆ่าบิดาก็ได้ ฆ่ามารดาของตนก็ได้ ฆ่าพราหมณ์ก็ได้ ฆ่าปุถุชนก็ได้ ลูกที่มารดาเลี้ยงไว้จนได้ลืมตาดูโลกนี้ ลูกเช่นนั้นกิเลสหยาบช้า โกรธขึ้นมาย่อมฆ่าได้แม้มารดานั้นผู้ให้ชีวิตความเป็นอยู่ จริงอยู่ สัตว์เหล่านั้นมีตนเป็นเครื่องเปรียบเทียบ เพราะตนเป็นที่รักอย่างยิ่ง คนโกรธหมกมุ่นในรูปต่างๆ ย่อมฆ่าตัวเองได้ เพราะเหตุต่างๆ ย่อมฆ่าตัวเองด้วยดาบบ้าง กินยาพิษบ้าง เอาเชือกผูกคอตายบ้าง โดดเขาตายบ้าง คนเหล่านั้น เมื่อกระทำกรรมอันมีแต่ความเสื่อม และทำลายตนก็ไม่รู้สึก ความเสื่อมเกิดแต่โกรธ ตามที่กล่าวมา ความโกรธนี้เป็นบ่วงของมัจจุราช มีถ้ำเป็นที่อยู่อาศัย บุคคลผู้มักโกรธ พึงตัดความโกรธนั้นขาดได้ด้วยการฝึกตน คือปัญญา ความเพียร และสัมมาทิฏฐิ บัณฑิตพึงตัดอกุศลธรรมแต่ละอย่างเสียให้ขาด พึงศึกษาในธรรมเหมือนอย่างนั้น เธอทั้งหลายปรารถนาอยู่ว่า ขอความเป็นผู้หงุดหงิดอย่ามีแก่เราทั้งหลาย แล้วเป็นผู้ปราศจากความโกรธ ไม่มีความคับแค้นใจ ปราศจากความโลภ ไม่มีความริษยา ฝึกฝนตนแล้ว ละความโกรธได้ เป็นผู้ไม่มีอาสวะ จักปรินิพพาน โกธนาสูตรที่11 จบ อัพยากตะวรรคที่1 จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 23 อังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต ข้อที่ 61 หน้าที่ 101 ถึง 105